ข้อความต้อนรับอัตโนมัติ เป็นฟีเจอร์ต้อนรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งแอด Line OA หรือ Line Official Account ของคุณ ด้วยข้อความต้อนรับ ซึ่งข้อความนี้จะเด้งไปหาลูกค้าโดยทันที เมื่อลูกค้าแอดเข้ามา
วิธีการสร้างข้อความต้อนรับอัตโนมัติมีดังนี้ หนึ่ง เริ่มต้นการสร้างข้อความทักทายเพื่อนใหม่บนเว็บเบราว์เซอร์โดยให้เข้าไปที่ manager dot line dot biz สอง คลิกที่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ เลือกสร้างข้อความต้อนรับ พร้อมดูตัวอย่างได้ที่ด้านขวาในแถบดูตัวอย่าง คุณสามารถเลือกข้อความต้อนรับให้เป็นข้อความในรูปแบบของรูปภาพ สติกเกอร์ คูปอง ข้อความเสียง หรือคลิกที่คำว่า เพิ่ม เพื่อแสดงเป็นชื่อไลน์ของผู้ติดตามได้ โดยสามารถสร้างได้สูงสุด ห้า บอลลูน โดย หนึ่ง ข้อความต้อนรับ สามารถมีบอลลูนได้สูงสุด ห้า ข้อความ สาม เมื่อสร้างข้อความต้อนรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่มุมขวา
เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้รับข้อความทันทีที่แอด Line OA ของคุณ
นอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งค่าต่างๆเพิ่มเติมได้อีก เช่น กำหนดวัน เวลา สำหรับให้ขึ้นข้อความต้อนรับอัตโนมัติ หรือเปิดปิดการใช้งานฟีเจอร์ได้ตามต้องการ โดยคลิกที่ตั้งค่าที่มุมบนขวามือ แล้วเลือกตั้งค่าการตอบกลับได้เลย